แม้ EP 20 วันนี้ค่ะ เราจะไม่ได้เจอเหล่าซือลิซ่าแบบเต็มๆ แต่บอกเลยว่าแค่ตัวอย่างตอนต่อไป stage collab ของเหล่าซือลิซ่ากับเด็กฝึก ก็เตรียมหวีดเตรียมกรี๊ดกันได้เลยนะคะ แม้ว่าภาพตอนฝึกซ้อมจะถูกปล่อยออกมาให้เห็นเพียง 5 วินาทีเท่านั้น แต่ความแบ๊วกับจุกน้อยๆบนผมของเหล่าซือลิซ่าก็ทำให้แฟนๆอย่างเราคลั่งรักอีกตามเคยนะทำด้วยลุคสุดพิเศษนะคะ ซึ่งน่าจะเป็น stage collab กับเหล่าซือลิซ่ากับการมัดแกละยาวๆ เสื้อสีแดงแรงฤทธิ์คิดว่าแม่จีนพ่อจีนจะต้องชื่นชอบลุคนี้อย่างแน่นอน อันนี้แอดมินบอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอพฤหัสหน้าอย่างใจจดใจจ่อแล้วล่ะค่ะ อยากเห็นเหล่าซือเต้นแบบเต็มๆในเพลง Kick Back นะ กับหนุ่มๆในทีมไม่ว่าจะเป็นหนุ่มต้นซิงซิงนะคะ น้องเหลียนหัวเว่ยน้องหลิวกวนโย อาจารย์หลิวจิ้นแล้วก็น้อง Kingston แม้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้รู้ผลกันแล้วนะคะ ว่าน้อง Kingston เด็กฝึก YG ที่จีนเนี่ยไม่ได้เข้าสู่รอบสุดท้ายก็คือรอบ final แต่ว่าเราก็ยังได้เห็นน้องๆที่ไม่ได้ไปต่อนะคะ ได้ร่วม stage กับเหล่าซือของพวกเขานะ ซึ่งใครสนใจเชียร์เด็กฝึกทีมเหล่าซือลิซ่ากันต่อ ก็สามารถเทคะแนนโหวตรอบหน้าให้กับหนุ่มต้วนซิงซิง อาจารย์ LIU JUN น้องหลิวกวนโย น้องเหลียนหัวเว่ยกันได้เลยนะคะยังไงสำหรับคลิปนี้อยากให้ทุกคนพักผ่อนกันเยอะๆนะคะ ยังไงตอนนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าโควิดน่ากลัวมากสำหรับคืนนี้ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย